สวัสดีค่ะน้องวาสนาผ้าไหมสุรินทร์ค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นผ้ามัดหมี่สามตะกอนะคะเป็นลายโทนขาวดำนะคะสำหรับท่านที่ต้องการใช้ผ้าโทนนี้นะคะคลิปนี้เลยค่ะ มีหลายผืนนะคะ สำหรับผืนแรกค่ะ เจ สามสี่สามเก้า เจ สามสี่สามเก้า ผืนนี้จะมีสี่เมตรนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรค่ะ จะรับทั้งสี่เมตรหรือแบ่งเป็นสองเมตรก็ได้หนึ่งคูณสองเมตร สองพันเก้าร้อยบาท ลายตำปัวค่ะผืนแรกลายตำปัว นี่นะคะ เชิงเหมือนกันหมดเลยค่ะ เป็นลายเต็มนะคะ ไม่มีผ้าพื้นหนึ่งคูณสองเมตร สองพันเก้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้จะมีสี่เมตรนะคะ ผืนที่สองค่ะ ผืนที่สองเป็นลายโฮ ลายโฮค่ะสำหรับผืนนี้นะคะ เจ สามสามเจ็ดแปด เจ สามสามเจ็ดแปด สำหรับโฮผืนนี้จะเดินเส้นเป็นสีน้ำตาลเล็กๆค่ะเดินเส้นสีน้ำตาลนะคะ หนึ่งคูณสองเมตร สองพันแปดร้อยห้าสิบบาท หนึ่งคูณสองเมตร สองพันแปดร้อยห้าสิบบาทสำหรับผืนที่สองนะคะ ผืนที่สามค่ะ ผืนที่สามเป็นลายรวม รวมลายนะคะ ผืนนี้จะรวมลายค่ะ เจ สามสามแปดศูนย์ เจ สามสามแปดศูนย์ รวมหลายๆลายเข้าด้วยกันเป็นทอเป็นผ้าหนึ่งผืนนะคะ หนึ่งคูณสองเมตร สองพันแปดร้อยห้าสิบบาท หนึ่งคูณสองเมตร สองพันแปดร้อยห้าสิบบาท ด้านล่างเป็นเชิงนะคะ อ่ะค่ะ ผืนที่สี่ ผืนที่สี่เป็นลาย สร้อยดอกหมากนะคะ เจ สามสี่เก้าหนึ่ง เจ สามสี่เก้าหนึ่ง ผืนนี้จะมีสี่เมตร ผืนนี้ เป็นสี่เมตรนะคะ หนึ่งคูณสองเมตร สามพันสองร้อยบาท หนึ่งคูณสองเมตร สามพันสองร้อยบาท จะรับทั้งสี่เมตร หรือว่าแบ่งเป็นสองเมตรก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ผืนที่สี่ ผืนที่ห้าค่ะ ผืนที่ห้าเป็นลายดอกบัวค่ะ เจ สามสี่หกแปด เจ สามสี่หกแปด หนึ่งคูณสองเมตร สามพันสามร้อยบาท ผืนนี้นะคะ หนึ่งคูณสองเมตร สามพันสามร้อยบาท ลายสวยค่ะ นั่นนะคะ แล้วก็เชิงก็จะเป็นเชิงบนเชิงล่าง เหมือนกันค่ะ นุ่งได้ทั้งสองด้านสำหรับผืนนี้นะคะ เชิงบนเชิงล่างเหมือนกันเลยค่ะ ผืนถัดไป ต่อไปเป็นผ้าชุดนะคะ ผืนนี้จะเป็นผ้าชุดตัดชุดนะคะ มีผ้าพื้น ตัดได้ทั้งชุดค่ะ เจ สามสี่แปดหก เจ สามสี่แปดหก ผืนนี้ ตัดได้ทั้งชุด สี่พันห้าร้อย บาท ด้านบนอยู่ด้านนี้ค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทตัดได้ทั้งชุดค่ะ ผ้าตัดชุดของลายขาวดำจะมีสองชุดนะคะ อันนี้ผืนแรกที่เป็นผ้าตัดชุด ราคาเหมือนกันค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทตัดได้ทั้งชุด อันนี้ผ้าพื้น ผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เป็นผ้าตัดชุดค่ะ เจ สามสี่แปดเจ็ด เจ สามสี่แปดเจ็ด เป็นผ้าตัดชุดนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทตัดได้ทั้งชุดค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเชิงค่ะ ด้านนี้เป็นผ้าพื้นนะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หก สาม ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนกวาสนาผ้าไหมสุรินทร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ